วันนี้นะครับ มาฮอดหลังเวทีแล้ว ลูกชายได้ ชุดใหม่กำลังสิใส่ให้อวดแม่นม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ขอบคุณนะครับ
สิบสิบเช็ค
โอ้ยสะอึก
กราบคารวะทางพระคุณเจ้าที่
มีจักสูตรลูกมีสองบ่
มีสองครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ใส่เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งสีเขียวก่อน
พระแม่นางธรณี
มัน
กราบนมัสการไปทาง
ตัวน้อยครับ
น้อยแห้งเตี่ย
พระเถระนุเถระพระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์
กันน้อยอยู่ครับแต่ว่ากับว่า
กราบสวัสดีทางทีมงานผู้จัด
สูตรหลายๆเก็บไว้ใส่บัดเนี่ย
ไม่นั่งเอง
นะครับค่ำคืนวันนี้กับหมอลำเฟสติวัลไทยลาว
สูตรสีขาวอัน บ่เปรียวแม่จุดเดียว
นะครับหมอลำใจเกินร้อย
น่าจะอยู่
เชิงรถบ่
วันนี้ร่วมกับคุณแอนอรดีครับมอบความสุขความเจริญพี่น้องชาว
วันนี้เขากวนอยู่ มันก็พอดีเด้อล่ะลูก
แต่ว่ามันเขินนิดนึงครับ
นะครับอำเภอเมืองจังหวัด
วันที่สอง
มุกดาหารทุกท่าน
เออมันใส่กันจังสี่เห็นบ่
ความสุขความเจริญทุกท่านบนเวทีค่ำคืนวันนี้ครับพี่น้องแฟนเพลงครับสอง
แม่นครับมันมากับกางเกงตัวนี้ครับ
เอาละตัวนั้น
ทุ่มครึ่งโดยประมาณ
มากับเก่งก็ได้
ตัวนี้มากับ
จะมอบหน้าที่ให้กับกลุ่มศิลปิน
กางเกง สีน้ำเงิน
อ๋อเป็นคือกัน
ในวงการ นะครับไลฟ์
แต่ว่าว่า
เออ
เฟสติวัล
ใส่กับตัวนี้มันคือกว่าครับ
นะครับขึ้นมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนเพลง
เออ
นะครับในช่วงแรกๆหลังจากนั้นจะเป็นหน้าที่ของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยพร้อมด้วยคุณแอนอรดีค่ำคืนวันนี้
อันนี้ ชุดที่หนึ่งอ่ะเปลี่ยนไหมบัดเนี่ย โอ้หมานสุดเว้ย
มอบเป็นความสุขความเจริญพี่น้องแฟนเพลงครับผมไทยใต้ตามสัญลักษณ์อย่างเป็นทางการครับ
มี มีไม้แขวนห้อยบ่ล่ะลูก คันมื้ออื่นมื้อมื้อใดฮึ มื้ออื่นแม่ว่างเดี๋ยวแม่ไปเบิ่งไว้ มันมีบัดนี้บักหลานับไว้มันมีจักสูทบ่มีไม้แขวน
ลายสุด
เอาไว้ในนี้มันก็สิยับ รู้จักพับบ่บุนี่
ครับอยู่ครับ
บ่ได้ตรวจเดี๋ยวต้องตรวจเบิ่งว่าพับบ่ อันนี้ชุดที่สองของวันนี้นะครับ ปาด โอ้ยางรอเลย เวลานุ่งเวลาใส่ต้องเบิ่งให้ดีๆกระเป๋ามันมันอยู่ทางในหรือทางนอก แต่ง ให้มันเรียบร้อย
ขอบคุณชุดสวยๆนะครับ
ขอบคุณจากใครนะครับ
จาก พี่ขวัญหรือแม่ขวัญนี่แหละครับ
โอเค โอ้ย ลูก ลูกนี่เปลี่ยนเนาะ เป็นเป็นอีกผู้หนึ่งเลย ขอบคุณมาก ๆ นะครับ